เมื่อหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งถูกข่มขู่รีดไถ โดยเจ้าหน้าที่นอกกฎหมาย ราตรีไม่เพียงแต่ต้องรับมือกับการถูกรีดไถ และคุกคามจากตำรวจปลอมสองคน แต่เธอยังต้องเผชิญหน้ากับอันธพาลกว่าสิบคนที่โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่สี่แยกแห่งนั้น ช่างเหนือความคาดหมายอย่างแท้จริง นี่คือเรื่องราวก่อนนิทรา เหตุการณ์นั้นสี่แยกบางใหญ่ บ่ายวันนั้น อากาศร้อนระอุ ดวงอาทิตย์อยู่เหนือศีรษะ สาดส่องผ่านกระจกหน้ารถที่ราตรีกำลังขับอยู่ หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีใบหน้าของเธอเคร่งขรึม สายตาจับจ้องไปข้างหน้าอย่างมีสมาธิ ราตรีไม่ชอบใช้เวลานานบนถนน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากการเดินทางสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ราตรีไม่ใช่คนประเภทที่อารมณ์จะแปรปรวนง่าย โดยเฉพาะในตอนกลางวันที่ร้อนและเงียบสงบเช่นนี้ ถนนที่เธอขับค่อนข้างโล่ง ไม่มีรถติด มีเพียงรถมอเตอร์ไซค์สองสามคันที่สวนทางมา เธอเหลือบมองกระจกมองหลังเป็นครั้งคราว เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีรถคันใดตามมาใกล้เกินไป แม้จะดูผ่อนคลาย แต่ความคิดของเธอก็ตื่นตัวอยู่เสมอ เธอคุ้นเคยกับการเผชิญสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันบนท้องถนน รูปลักษณ์ภายนอกของเธอไม่ได้โดดเด่น แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ใครก็ตามไม่กล้าดูถูกเธอ ราตรีกดคันเร่งเบาๆ หวังว่าจะถึงจุดหมายปลายทางในไม่ช้า เธอควบคุมลมหายใจ รักษาความมีสมาธิ ทุกวินาทีบนท้องถนนสามารถเกิดเรื่องไม่พึงประสงค์ได้ แต่จนถึงขณะนี้ทุกอย่างยังคงเป็นปกติ เธอไม่สงสัยใครเลย ดวงตาของเธอยังคงสังเกตเครื่องหมายจราจรและป้ายสัญญาณต่างๆ ไม่มีเสียงแตร ไม่มีเสียงตะโกน มีเพียงเสียงเพลงและเสียงเครื่องยนต์รถยนต์ วันนี้เงียบผิดปกติ ราตรีพึมพำกับตัวเองโดยไม่คาดหวังคำตอบ เธอจ้องมองตรงไปข้างหน้าโดยไม่มีรอยยิ้มหรือคำทักทาย สำหรับเธอ การเดินทางเช่นนี้เป็นเพียงกิจวัตรที่ต้องผ่านไป ไม่ใช่สิ่งที่ต้องคิดมากเกินไป ทันทีที่รถของราตรีเข้าใกล้ สี่แยกบางใหญ่ บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอชะลอความเร็วของรถ ดวงตาของเธอจับภาพชายสองคนยืนอยู่ข้างถนน รูปร่างหน้าตาของพวกเขาดูไม่เรียบร้อย เสื้อผ้าของพวกเขาดูทรุดโทรม แต่ทั้งสองสวมเสื้อกั๊กที่มีข้อความว่า ตำรวจ ข้อความนั้นดูเหมือนจะติดอย่างไม่เป็นระเบียบ สีเริ่มซีดจาง หนึ่งในนั้น ชายร่างอ้วนที่มีผมบางซึง ต่อมาทราบชื่อคือ สมคิด เดินเข้ามากลางถนน เขาโบกมือพร้อมยืนตัวตรง วิธีที่เขาเคลื่อนไหวราวกับต้องการแสดงอำนาจ แต่ดูเป็นการบังคับและน่าสงสัย ข้างๆเขา ชายอีกคนที่มีรูปร่างคล้ายกัน แต่ดูอ่อนกว่าและมีผมสีดำสั้น ชื่อ ท็อป แสดงสีหน้าเคร่งขรึมแต่ดูประหม่า ราตรีลดกระจกหน้าต่างลง เธอไม่ได้พูดทันที เพียงแต่มองชายสองคนนั้นอย่างเย็นชา สมคิดก้าวไปข้างหน้า โน้มตัวไปทางหน้าต่างรถ วันนี้มีการตรวจค้นครับคุณ ช่วยลงจากรถสักครู่ เราจะตรวจสอบรถของคุณ สมคิดกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จงใจให้ดูเคร่งขรึม ราตรีกลั้นหายใจ ชั่วขณะแล้วตอบสั้นๆ ตรวจค้นอะไรคะ เอกสารฉันครบถ้วน ท็อป ชายอีกคน พูดแทกขึ้น ลงมาก่อนเถอะครับคุณ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง ราตรีไม่ได้ขยับรถ เธอประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็ว ไม่มีสถานีตำรวจ ไม่มีป้ายที่เป็นทางการ มีเพียงคนแปลกหน้าสองคนที่มีท่าทางน่าสงสัย เธอรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ราตรีมองสมคิดด้วยสีหน้าเรียบเฉยแล้วหายใจเข้าช้าๆ เธอรู้ว่าชายสองคนนี้กำลังพยายามกดดัน แต่เธอไม่แสดงความกลัวแม้แต่น้อย สมคิดยืนอยู่ข้างหน้าต่าง ใบหน้าของเขาถูกจงใจให้ใกล้กับราตรี ราวกับต้องการให้แน่ใจว่าทุกคำพูดของเขาได้ยินชัดเจน คุณครับ กรุณาหยุดรถสักครู่ มีการตรวจสอบยานพาหนะ สมคิดกล่าวขณะเหลือบมองท็อป ราตรีพยักหน้าเล็กน้อย แต่น้ำเสียงของเธอยังคงสงบ ตรวจสอบอะไรคะ ฉันกำลังรีบ มีธุระสำคัญ ท็อปก้าวไปครึ่งก้าว สายตาของเขาคมกริบ น้ำเสียงของเขาสูงขึ้น พยายามทำให้ราตรีจนมุม ลงมาครับคุณ มีบางอย่างที่เราต้องตรวจสอบเดี๋ยวนี้ ราตรียังคงอยู่ที่เดิม เธอไม่ยอมลงจากรถทันที เธอเปิดลิ้นชักหน้ารถ หยิบกระเป๋าสตางค์ที่มีเอกสารรถยนต์ออกมา แล้วแสดงให้พวกเขาเห็นจากในรถ นี่คือใบขับขี่และทะเบียนรถของฉัน เชิญตรวจสอบได้เลยค่ะ สมคิดเหลือบมองเอกสารนั้นเพียงแวบเดียว แล้วส่ายหน้า เขาซุบซิบกับท็อป แต่เสียงของพวกเขายังคงเล็ดลอดออกมา เอกสารครบถ้วน แต่เราต้องหาเหตุผลอื่น ท็อปพยักหน้าสั้นๆ แล้วหันกลับมามองราตรีอีกครั้ง ชายทั้งสองส่งสัญญาณให้กัน เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่สนใจเอกสารที่เป็นทางการ จุดประสงค์ของพวกเขาเปลี่ยนไปตั้งแต่ต้น ราตรีตัดสินใจที่จะออกจากรถ การเคลื่อนไหวของเธอสงบและวัดผลได้ เธอยืนอยู่ข้างประตู หยิบกระเป๋าสตางค์ออกจากกระเป๋าใบเล็กบนเบาะผู้โดยสาร แล้วยื่นใบขับขี่ ทะเบียนรถ และเอกสารรถยนต์ทีละอย่างให้สมคิด นี่คือเอกสารทั้งหมดของฉัน มีอะไรขาดเหลือไหม ราตรีถามด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ไม่มีแววกลัวหรือลังเล สมคิดรับเอกสารด้วยสีหน้าที่จงใจให้ดูจริงจัง เขาพลิกกระดาษไปมา สังเกตราวกับกำลังมองหาสิ่งผิดปกติ หลังจากนั้นไม่กี่วินาที เขาก็ส่ายหน้าช้าๆ เอกสารอาจจะครบถ้วน สมคิดกล่าวพร้อมส่งเอกสารคืน แต่มีการละเมิดอื่น ราตรีพยายามระงับความประหลาดใจ ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวของสมคิด ในขณะเดียวกัน ท็อปยืนอยู่ด้านหลังสมคิด สังเกตสถานการณ์พร้อมเหลือบมองไปรอบๆเป็นครั้งคราว เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครสังเกตเห็นการกระทำของพวกเขา ราตรีตระหนักว่าพวกเขากำลังพยายามกดดันเธออย่างผิดปกติ ท็อปเข้าควบคุมการสนทนาทันที เขาชี้ไปที่ป้ายทะเบียนรถของราตรีด้วยสีหน้าที่จงใจให้ดูจริงจัง ป้ายทะเบียนของคุณไม่ชัดเจน เป็นการละเมิดกฎจราจร นี่คือการละเมิดร้ายแรง ท็อปกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เน้นย้ำ ราวกับเพิ่งพบข้อผิดพลาดร้ายแรง ราตรียังคงยืนตัวตรง ไม่แสดงอารมณ์ เธอจ้องมองท็อปโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงสีหน้าแม้แต่น้อย แค่บันทึกไว้ก็ได้ค่ะ ฉันต้องเดินทางต่อทันที เธอตอบสั้นๆ แสดงให้เห็นว่าเธอไม่ต้องการเข้าร่วมในเกมที่ไม่มีเหตุผล ท็อปและสมคิดมองหน้ากันชั่วขณะ พวกเขาดูไม่สบายใจกับความสงบของราตรี แต่ก็ยังพยายามหาช่องทางกดดัน ราตรีเองก็ยังคงระมัดระวัง สังเกตทุกการเคลื่อนไหวของชายสองคนนั้น โดยไม่ลดความระมัดระวังแม้แต่น้อย โดยไม่คาดคิด สมคิดก็ยกมือขึ้นและจับแขนของราตรีอย่างหยาบคาย การเคลื่อนไหวของเขารวดเร็ว ทำให้ราตรีถอยหลังไปหนึ่งก้าวเพื่อรักษาระยะห่าง สมคิดมองตรงไปที่ใบหน้าของราตรี น้ำเสียงของเขาต่ำลง และเริ่มข่มขู่ ได้แต่คุณต้องจ่ายค่าปรับตรงนี้ ห้าพัน บาทและคุณถึงจะไปต่อได้ ราตรีไม่เชื่อสิ่งที่เธอเพิ่งได้ยิน เธอหายใจเข้าลึกๆ พยายามระงับความโกรธที่เริ่มปะทุ ห้าพัน บาทสำหรับการละเมิดอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ราตรีตอบ น้ำเสียงหนักแน่นและไม่เกรงกลัว สมคิดยิ้มเย้า ราวกับท้าทาย ท็อปที่อยู่ข้างๆดูไม่สบายใจมากขึ้น ดวงตาของเขามองไปทางซ้ายและขวา เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครสังเกตเห็นการกระทำของพวกเขา สถานการณ์เริ่มไม่สมเหตุสมผลมากขึ้น และราตรีรู้ว่าคนสองคนนี้ไม่ได้ทำตามขั้นตอนอย่างเป็นทางการ เมื่อเห็นราตรียืนกรานที่จะปฏิเสธ ท็อปก็ก้าวเข้ามาใกล้และเข้าร่วมกดดัน เขาจงใจพูดเสียงดัง หวังจะทำให้ราตรีกลัว ถ้าไม่จ่ายก็ไปโรงพัก เราจะดำเนินการที่นั่น เขาพูดพร้อมชี้ไปที่ถนนใหญ่ ราตรีสังเกตพฤติกรรมของชายทั้งสอง เธอเริ่มมั่นใจว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่เลือกที่จะไม่ท้าทายอย่างเปิดเผย ด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ราตรีตอบว่า ตกลง ฉันจะไปโรงพัก ท็อปและสมคิดมองหน้ากัน สีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนเป็นประหม่าและกระวนกระวาย ราตรียังคงยืนนิ่ง แสดงให้เห็นว่าเธอไม่ยอมถูกข่มขู่ เธอรู้ว่าการตัดสินใจเข้าร่วมเกมของพวกเขาจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา การปะทะด้วยความจริง เมื่อได้ยินราตรีตกลงที่จะไปโรงพัก สมคิดและท็อปก็มองหน้ากัน สีหน้าที่เคยเต็มไปด้วยความมั่นใจของพวกเขา กลับกลายเป็นตึงเครียด พวกเขาไม่คาดคิดว่าราตรีจะกล้าเสี่ยงเช่นนี้ มีความเงียบสั้นๆ ระหว่างพวกเขา ก่อนที่สมคิดจะกระซิบกับท็อป เสียงเบาแต่ราตรีได้ยินชัดเจน ไงล่ะ ไม่กลัวเลย สมคิดกล่าวด้วยน้ำเสียงลังเล ท็อปพยายามควบคุมสถานการณ์ แม้จะเริ่มกระสับกระส่ายอย่างเห็นได้ชัด เขาเดินเข้ามาใกล้ราตรี และเร่งเร้าอีกครั้งด้วยเสียงดัง พยายามปกปิดความตื่นตระหนก อย่าทำให้ยุ่งยากเลยคุณ จ่าย ห้าพัน บาทก็จบเรื่อง ราตรีไม่ตอบสนองต่อความกดดันนั้น เธอเงียบ ดวงตาคมกริบของเธอมองการเปลี่ยนแปลงทางสีหน้า และภาษากายของพวกเขา สำหรับราตรี มันชัดเจนยิ่งขึ้นว่าคนสองคนนี้ต้องการเพียงผลประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น ไม่ใช่การบังคับใช้กฎหมาย ราตรียังคงยืนตัวตรง สายตาของเธอมองตรงไปยังท็อปและสมคิด เธอไม่ยอมถอยแม้แต่น้อย แม้ว่าความกดดันจากชายทั้งสองจะเพิ่มขึ้นก็ตาม น้ำเสียงของเธอหนักแน่น และไม่โต้แย้ง ฉันจะไม่จ่ายแม้แต่บาทเดียว เชิญดำเนินการที่โรงพักได้เลย ราตรีตอบสั้นๆ และชัดเจน คำพูดของราตรีทำให้ท็อปเริ่มสูญเสียการควบคุม เขาเดินไปข้างหน้า ระยะห่างระหว่างเขากับราตรีเหลือเพียงครึ่งเมตร ใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยอารมณ์ที่ถูกระงับ ด้วยน้ำเสียงข่มขู่ ท็อปตะขอก อย่ามาเล่นตลกกับพวกเรานะคุณ รีบจ่ายซะ ไม่งั้น อามคันดิ ท็อปไม่ได้พูดจบประโยคข่มขู่ เขาเพียงแต่จ้องมองอย่างดุดัน หวังว่าราตรีจะยอมแพ้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม ราตรีไม่ขยับแม้แต่น้อย ไม่แสดงท่าทีหวาดกลัว ท่าทางที่สงบของเธอทำให้บรรยากาศที่สี่แยกยิ่งร้อน และตึงเครียดมากขึ้น สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและหยาบคาย โดยไม่มีสัญญาณเตือน สมคิดก็ผลักราตรีอย่างแรงไปทางรถของเธอเอง แรงกระแทกนั้นรุนแรง ศีรษะของราตรีชนเข้ากับกระจกข้างรถจนกระจกแตก เศษกระจกตกลงบนพื้นยางมะตอย เลือดไหลทันทีจากหน้าผากของเธอ เปียกโชกขมับและใบหน้าบางส่วน ราตรีครางเบาๆด้วยความเจ็บปวด มือข้างหนึ่งยกขึ้นจับบาดแผลที่หน้าผาก แต่เธอยังคงยืนตัวตรง ร่างกายของเธอเซเล็กน้อย แต่ดวงตาของเธอยังคงคมกริบมองชายสองคนที่อยู่ข้างหน้า ไม่มีคำพูดใดๆออกจากปากของเธอ มีเพียงเสียงหายใจที่หนักอึ้งเท่านั้น เมื่อเห็นราตรียังคงต่อต้าน ท็อปก็เข้ามาใกล้ทันที เสียงของเขาเต็มไปด้วยการข่มขู่และอารมณ์ ยังปากแข็งอีกนะ รีบจ่ายซะ ท็อปพูดเสียงดังขึ้น พยายามกดดันจิตใจของราตรีที่บาดเจ็บ แต่ราตรีไม่แสดงอาการยอมแพ้อีกครั้ง เธอเพียงแต่มองพวกเขาด้วยสายตาที่เย็นชาและเต็มไปด้วยการต่อต้าน เลือดยังคงไหลจากบาดแผลที่หน้าผากของเธอ แต่ราตรียืนตัวตรง สายตาของเธอยิ่งคมชัด ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เธออดทนต่อความเจ็บปวด แต่ไม่กลัวแม้แต่น้อย ด้วยน้ำเสียงที่ดังและชัดเจน ราตรีก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอในที่สุด พวกคุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร กำลังเดินทางไปกองพัน ราตรีกล่าว น้ำเสียงหนักแน่นและเต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่ปฏิกิริยาที่เธอได้รับกลับตรงกันข้าม สมคิดและท็อปหัวเราะเยาะอย่างเย้ยหยัน ไม่แสดงความกลัวแม้แต่น้อย สมคิดถึงกับตบไหล่ท็อป ราวกับว่าพวกเขาเพิ่งได้ยินเรื่องตลก สมคิดพูดด้วยน้ำเสียงดูถูก ทหารเหรอ อย่ามาโกหกเลยคุณ รีบจ่ายซะ ท็อปพยักหน้าพร้อมยังคงกดดัน อย่าสร้างเรื่องแปลกๆ ที่นี่ จ่ายเงินก็จบเรื่อง ราตรีมองทั้งสองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำเตือน เธอรู้ว่าคนสองคนนี้ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดไปแล้ว ท็อปหมดความอดทน เขาสาวหมัดใส่ใบหน้าของราตรีทันที ชกด้วยกำลังทั้งหมด แรงชกทำให้ราตรีล้มลงข้างรถ ร่างของเธอกระแทกกับพื้นอย่างมาต่อย เลือดหยดลงมาจากบาดแผลที่หน้าผากอีกครั้ง แต่สายตาของราตรีไม่เปลี่ยนไป ยังคงเย็นชา และเต็มไปด้วยการต่อต้าน ราตรีไม่รอช้า ขณะที่ควบคุมลมหายใจ และอดทนต่อความเจ็บปวด เธอก็จดจ่อกับสถานการณ์ เมื่อเห็นสมคิดเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ด้วยความตั้งใจที่จะโจมตี ราตรีก็ลุกขึ้นและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เธอเตะตรงเข้าที่ใบหน้าของสมคิด การเตะของเธอรุนแรงและแม่นยำ สมคิดกระเด็นไปด้านหลัง ล้มลงบนพื้นอย่างมาต่อยที่ร้อนระอุทันที เขาครวญครางและกุมใบหน้าของเขา ท็อปตกใจเมื่อเห็นเพื่อนล้มลง ในขณะที่ราตรียืนขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของเธอมองอย่างเด็ดเดี่ยวโดยไม่ลังเล บรรยากาศที่สี่แยกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้เป็นตาของชายสองคนนั้นที่เริ่มตื่นตระหนกและวุ่นวาย ศึกปะทะกับอันธพาล เมื่อเห็นสมคิดล้มลงบนพื้น ท็อปก็ตื่นตระหนกทันที เขาไม่สนใจราตรีหรือความวุ่นวายที่เริ่มดึงดูดความสนใจของผู้คนจากระยะไกลอีกต่อไป ด้วยก้าวที่รีบร้อน ท็อปวิ่งหนีไปทางริมถนน ตรงไปยังร้านขายทุเรียนที่กำลังสังเกตสถานการณ์อยู่จากระยะไกล ราตรีเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว โดยไม่ลังเล เธอเดินไปที่แผงขายทุเรียนนั้น โดยไม่พูดอะไร เธอหยิบทุเรียนลูกใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าสุดมาหนึ่งลูก กำไว้แน่น สายตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่ท็อปที่กำลังพยายามหลบหนี ด้วยการกระโดดเพียงครั้งเดียว ราตรีก็ไล่ตามท็อปไปจากด้านหลัง เมื่อระยะห่างของพวกเขาสั้นลง ราตรีก็เหวี่ยงทุเรียนสุดกำลัง และตีเข้าที่ศีรษะของท็อปอย่างรุนแรง เสียงกระแทกดังชัดเจน เนื้อทุเรียนแตกกระจาย ท็อปล้มลงทันที ไม่มีเวลาต่อสู้หรือวิ่งหนีไปได้ไกลกว่านี้ พ่อค้าทุเรียนที่เห็นเหตุการณ์ทำได้เพียงอ้าปากค้างอย่างไม่เชื่อสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เขาร้องเสียงหลง โอ้พระเจ้า คุณครับ นั่นทุเรียนของผม เล็ม ราตรีเหลือบมองเพียงเล็กน้อยเพื่อให้แน่ใจว่าท็อปหมดหนทางแล้ว เธอรู้ว่าชายสองคนนั้นไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไป ทันทีที่ท็อปล้มลงหมดสติที่ริมถนน ใบหน้าของสมคิดก็ซีดเผือด เขาสูญเสียการควบคุมสถานการณ์โดยสิ้นเชิง โดยไม่คิดอะไร สมคิดก็ตะโกนสุดเสียง เสียงของเขาดังชัดเจนและทำลายความเงียบของตอนเที่ยง มาที่นี่ให้หมดเลย ทุกคน เสียงตะโกนของเขาสะท้อนไปถึงด้านหลังพุ่มไม้ข้างถนน เสียงตะโกนที่ตื่นตระหนกของสมคิด ไม่ใช่แค่การระเบิดอารมณ์ แต่เป็นการเรียกฉุกเฉิน เขารู้ว่าไม่สามารถรับมือกับราตรีได้ด้วยตัวเอง เขาต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ใบหน้าของเขาตึงเครียด ลมหายใจของเขาติดขัด เขาตะโกนอีกครั้ง ออกมาเดี๋ยวนี้ End ปฏิกิริยาของสมคิดก่อให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหม่ ในเวลาไม่กี่วินาที บรรยากาศก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เสียงตะโกนของสมคิดกลายเป็นสัญญาณสำหรับกลุ่มของเขาที่ซ่อนตัวอยู่ ไม่มีใครสนใจเสียงรถยนต์ที่ผ่านไปหรือชาวบ้านที่อยู่ไกลๆ มีเพียงเสียงตะโกนที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก และการเรียกกำลังเสริมเท่านั้น ไม่นานหลังจากที่สมคิดตะโกน อันธพาลหลายสิบคนก็เริ่มโผล่ออกมาจากด้านหลังพุ่มไม้และต้นไม้รอบๆ สี่แยก พวกเขามาจากทุกทิศทาง บางคนเดินอย่างจงใจ แสดงให้เห็นไม้กระบอง ท่อเหล็ก และวัตถุทื่ออื่นๆ ที่พวกเขาพกมาด้วย มีทั้งคนที่กำขวดแก้ว และคนที่ถือโซ่เหล็ก บางคนในกลุ่มสวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังเก่าๆ ในขณะที่คนอื่นๆ เปลือยท่อนบน พร้อมรอยสักเต็มตัว ใบหน้าของพวกเขาแข็งกร้าว บางคนดูดุร้าย บางคนยิ้มเยาอย่างมั่นใจ พวกเขารีบจัดแนวเป็นวงกลมล้อมรอบราตรีในระยะที่แคบลงเรื่อยๆ บรรยากาศตึงเครียดในทันที ถนนที่เคยโล่งกลายเป็นสนามต่อสู้ฉับพลัน ไม่มีอันธพาลคนใดพูด แต่สายตาของพวกเขาก็ชัดเจน พวกเขาพร้อมที่จะโจมตีได้ทุกเมื่อ ราตรีรู้ว่าสถานการณ์นี้อยู่ไกลจากปกติ ตอนนี้เธอไม่ได้เผชิญหน้ากับคนสองคนเท่านั้น แต่เป็นคู่ต่อสู้กว่า สิบห้า คนในคราวเดียว วีรกรรมของราตรี ราตรีไม่ถอยแม้แต่น้อย เมื่ออันธพาลหลายสิบคนเริ่มล้อมเธอ เธอยืนตัวตรง ทุเรียนลูกใหญ่ยังคงอยู่ในมือของเธออย่างแน่นหนา ดวงตาของเธอคมกริบ สังเกตใบหน้าของคู่ต่อสู้ทีละคน ประเมินความแข็งแกร่งของพวกเขา และมองหาช่องว่างในการป้องกัน จากตำแหน่งที่ยืน ราตรีรีบนับจำนวนพวกเขา มีประมาณ สิบห้า คนที่กำลังสร้างวงล้อมแน่นรอบตัวเธอ ไม่มีความกลัวบนใบหน้าของราตรี เธอไม่แสดงความตื่นตระหนก แม้ว่าจำนวนศัตรูจะไม่สมดุลอย่างชัดเจน ทุกอย่างก้าวของอันธพาลที่เข้ามาใกล้ เธอก็สังเกตอย่างระมัดระวัง เธอหายใจเข้าลึกๆ ยังคงจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้า ท่าทางเดียวที่แสดงออกมาจากราตรี คือความพร้อมที่จะต่อสู้ มือข้างหนึ่งถือทุเรียน อีกข้างกำแน่น พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ราตรีไม่รอให้พวกเขาเคลื่อนไหว เธอยืนอยู่กลางวงล้อม ยังคงระมัดระวัง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอันธพาลคนใดสามารถโจมตีเธอได้โดยไม่มีการต่อต้าน เมื่อเห็นลูกน้องของเขาล้อมราตรีไว้ สมคิดก็เริ่มได้รับความมั่นใจกลับคืนมา ใบหน้าของเขาเปลี่ยนจากความตื่นตระหนกเป็นความมั่นใจ รอยยิ้มแห่งชัยชนะปรากฏบนริมฝีปากของเขา ราวกับว่าเขามั่นใจว่าสถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมอย่างสมบูรณ์แล้ว สมคิดชี้ไปที่ราตรี และออกคำสั่งด้วยเสียงดังที่ทุกคนได้ยิน อัดมันเลย อย่าให้เหลือ สมคิดตะโกนเสียงดัง บรรยากาศรอบๆร้อนระอุขึ้น อันธพาลที่กำลังรอสัญญาณก็สายตาเฉียบคมขึ้น บางคนเริ่มหมุนไม้กระบองและท่อเหล็กในมือ ไม่มีความลังเลอีกต่อไปในแถวของอันธพาล คำสั่งชัดเจน ราตรีต้องถูกทำให้หมดสภาพ สมคิดยืนอยู่ด้านหลังพร้อมรอยยิ้ม มั่นใจว่าความได้เปรียบทางจำนวนจะยุติการต่อต้านของราตรีในไม่กี่นาที ทันทีที่เสียงสั่งของสมคิดดังขึ้น ราตรีก็ตอบสนองทันที แม้ว่าลมหายใจของเธอจะยังหนักและร่างกายของเธอเริ่มเหนื่อยล้า เธอไม่รอให้คู่ต่อสู้โจมตีก่อน ราตรีรีบก้าวไปข้างหน้าแล้วกระโดดเข้าหาอันธพาลคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ที่สุด ด้วยความแม่นยำและกำลังทั้งหมด ราตรีเหวี่ยงขาของเธอเข้าที่ใบหน้าของอันธพาลคนนั้น เสียงกระแทกดังชัดเจน อันธพาลล้มลงกับพื้น หมดสติไปโดยไม่มีโอกาสตอบโต้ การกระทำของราตรีรวดเร็ว และไม่คาดคิด ทำให้พวกอันธพาลที่เคยตื่นเต้นทั้งหมดเงียบไปชั่วขณะ วงล้อมอันธพาลที่ล้อมรอบราตรีสั่นคลอนเล็กน้อย พวกเขาไม่คาดคิดว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาจะเคลื่อนไหวได้เร็วขนาดนี้ บางคนถอยหลังไปครึ่งก้าว มองหน้ากันและเริ่มสงสัยในคำสั่งของสมคิดในขณะเดียวกัน ราตรีก็ยืนขึ้นอีกครั้ง ร่างกายของเธอเตรียมพร้อม ดวงตาของเธอยังคงท้าทายใครก็ตามที่กล้าเข้ามาใกล้ หลังจากที่อันธพาลคนหนึ่งล้มลงด้วยการเตะเพียงครั้งเดียว บรรยากาศในวงล้อมของอันธพาลก็เปลี่ยนไปทันที ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความมั่นใจของพวกเขา แต่เป็นความสงสัยที่เริ่มเกิดขึ้น อันธพาลคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไม่ไกลจากราตรีกระซิบกับเพื่อนด้วยความตื่นตระหนก เสียงของเขาดังพอที่จะได้ยินท่ามกลางฝูงชน เธอต่อสู้เก่งนี่หว่า จะทำยังไงดี เขาถาม สายตาของเขายังคงจ้องมองราตรีอย่างระมัดระวัง อันธพาลคนอื่นๆมองหน้ากัน บางคนถอยหลังไปโดยไม่รู้ตัว บางคนลดไม้กระบองลง และเริ่มลังเลที่จะก้าวเข้ามาใกล้ พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งและกล้าหาญขนาดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้หญิงที่ยืนอยู่คนเดียวต่อหน้าพวกเขาทั้งหมด วงล้อมของพวกเขากว้างขึ้นเล็กน้อย ในขณะที่ราตรียังคงยืนตัวตรงอยู่ตรงกลาง พร้อมที่จะต่อสู้กับใครก็ตามที่กล้าโจมตี สมคิดตระหนักทันทีว่ากองกำลังของเขาเริ่มสั่นคลอน ใบหน้าของเขาแสดงความโกรธเมื่อเห็นอันธพาลบางคนถอยหลังและลังเล เขารีบก้าวไปข้างหน้าและตะโกนดังขึ้น พยายามปลุกขวัญกำลังใจของลูกน้อง มันอยู่คนเดียว รุมมัน อย่ากลัว สมคิดตะโกน อันธพาลมองหน้ากัน บางคนถูกบังคับให้เดินไปข้างหน้าอีกครั้ง เนื่องจากแรงกดดันจากสมคิด บางคนกำไม้กระบองและเหล็กแน่นขึ้น พยายามปัดเป่าความกลัวด้วยจำนวนที่มากกว่า สมคิดยังคงตะโกนจากด้านหลัง อย่าลังเล รีบอัดมัน With O Control วงล้อมของอันธพาลกลับมากระชับอีกครั้ง ตอนนี้พวกเขาเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกัน มั่นใจว่าการโจมตีร่วมกันจะสามารถทำให้ราตรีหมดสภาพได้ แต่สีหน้าของพวกเขายังคงแสดงความวิตกกังวล พวกเขารู้ว่าคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่คนธรรมดา เมื่อได้ยินเสียงตะโกนของสมคิด ในที่สุดพวกอันธพาลก็กล้าที่จะเดินหน้าพร้อมกัน บางคนโจมตีจากด้านหน้าทันที คนอื่นๆพยายามโอบล้อมจากด้านข้างและด้านหลัง ราตรีไม่รอให้พวกเขาเข้ามาใกล้มากขึ้น เธอจัดท่าทาง ป้องกันด้านหลังจากการโจมตี และมุ่งเน้นไปที่คู่ต่อสู้ที่อยู่ใกล้ที่สุด ด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและแม่นยำ ราตรีก็เริ่มทำให้ผู้โจมตีของเธอหมดสภาพทีละคน เธอใช้ทุเรียนในมือเป็นอาวุธ ตีศีรษะและร่างกายของคู่ต่อสู้ด้วยความรุนแรง บางคนถูกทุเรียนกระแทกแล้วล้มลงทันที บางคนถูกตีอย่างแรงที่แขนหรือท้องจนล้มลง พร้อมเสียงครวญคราง ไม่มีอันธพาลคนใดที่สามารถล้มเธอได้ แม้ว่าพวกเขาจะโจมตีอย่างบ้าคลั่ง แต่ทุกครั้งที่หนึ่งในนั้นล้มลง คนอื่นๆก็ยิ่งลังเลที่จะก้าวไปข้างหน้า อย่างไรก็ตาม ราตรีไม่เปิดช่องว่างแม้แต่น้อย เธอเคลื่อนไหวต่อไป หลบหมัดของไม้กระบองและเหล็ก จากนั้นก็โต้กลับด้วยการเตะ ชกหรือตีด้วยทุเรียน ในเวลาไม่นาน อันธพาลหลายคนก็ล้มลงหมดสติบนพื้น ในขณะที่ที่เหลือเริ่มคิดซ้ำสองที่จะเดินหน้าต่อ ราตรียังคงยืนหยัดอยู่กลางวงล้อม หายใจหอบ แต่ความมุ่งมั่นของเธอไม่สั่นคลอนแม้แต่น้อย ชัยชนะและความจริง หลังจากต่อสู้อย่างดุเดือดหลายนาที บรรยากาศที่สี่แยกก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อันธพาลทั้งหมดที่เคยล้อมรอบเธอก็ล้มลงอยู่บนพื้น บนด้วยความเจ็บปวดหรือหมดสติ ไม้กระบองและเหล็กกระจัดกระจายอยู่รอบตัวพวกเขา ราตรีเพิ่งจะยืนอยู่กลางสนามต่อสู้ หายใจหอบ ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือด แต่ดวงตาของเธอยังคงคมกริบ ตอนนี้เหลือเพียงสมคิดที่ยังยืนอยู่ ใบหน้าของเขาซีดเผือด เหงื่อไหลอาบหน้าผาก เขาถอยหลังอย่างช้าๆ แสดงออกถึงความหวาดกลัวอย่างชัดเจน มือของเขาสั่น เสียงของเขาติดขัดขณะที่เขาพยายามพูด อย่า อย่าเข้ามาใกล้ผม สมคิดพูดด้วยเสียงแผ่วเบา แต่ราตรีไม่ถอยหลัง เธอจ้องมองสมคิดโดยตรง แสดงให้เห็นว่าเธอยังคงพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง แม้ว่าจะผ่านการต่อสู้ที่หนักหน่วงมาแล้ว ตอนนี้สมคิดอยู่คนเดียวแล้ว ที่จะต้องเผชิญหน้ากับราตรี แม้ว่าร่างกายของเธอจะเหนื่อยล้าและลมหายใจของเธอเริ่มหนัก แต่ราตรีก็ไม่ถอย เธอเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นคงไปทางสมคิด ทุกย่างก้าวของเธอทำให้สมคิดถอยหลังมากขึ้น แต่ในที่สุดเขาก็จนมุม และไม่สามารถหลบหนีได้อีกต่อไป ด้วยพลังที่เหลืออยู่ ราตรีก็ยกทุเรียนที่อยู่ในมือของเธอตั้งแต่ต้น โดยไม่ลังเล เธอเหวี่ยงทุเรียนนั้นอย่างรุนแรง เข้าที่ใบหน้าของสมคิด เสียงกระแทกดังชัดเจน สมคิดล้มลงกับพื้นทันที หมดสติ ร่างของเขาล้มลงท่ามกลางเพื่อนร่วมงานที่ล้มลงไปก่อนหน้า ราตรียืนอยู่กลางสนามต่อสู้ ร่างกายของเธอเปื้อนบาดแผลและเหงื่อ แต่คราวนี้ไม่มีคู่ต่อสู้เหลืออยู่ ราตรีชนะในที่สุด แม้จะต้องผ่านการต่อสู้ที่หนักหน่วงและเผชิญหน้ากับศัตรูหลายสิบคนเพียงลำพัง เธอก็ยังยืนหยัด พิสูจน์ความเด็ดเดี่ยวและความกล้าหาญที่ไม่มีใครในสถานที่นั้นมี ทันทีที่ท็อป สมคิด และอันธพาลทั้งหมดของพวกเขาหมดทางสู้ ชาวบ้านก็กล้าที่จะเข้ามาใกล้ที่เกิดเหตุ บางคนรวมตัวกันด้วยความอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนหยิบโทรศัพท์มือถือมาบันทึกเหตุการณ์ บางคนก็ริเริ่มตรวจสอบสิ่งของของผู้กระทำผิด เมื่อกระเป๋าสตางค์ของสมคิดและท็อปถูกเปิดออก ชาวบ้านก็พบว่าบัตรประจำตัวของพวกเขาเป็นของปลอม บัตรประจำตัวทั้งหมดมีชื่อและโลโก้ของตำรวจ แต่ไม่มีบัตรใดที่เป็นของจริง ชาวบ้านคนหนึ่งอุทานทันที นี่มันปลอมทั้งหมด พวกเขาไม่ใช่ตำรวจ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศยิ่งวุ่นวาย และชาวบ้านคนอื่นๆ ก็เสริมว่า กลุ่มนี้รบกวนชุมชนมานานแล้ว ราตรียังคงสงบอยู่ท่ามกลางฝูงชน เธอรีบติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่แท้จริง ให้คำอธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์และตำแหน่งที่แน่นอนของผู้กระทำผิดถูกควบคุมตัว ขณะที่รอตำรวจมาถึง ราตรีก็ริเริ่มผูกสมคิดและท็อปไว้กับเสาไฟฟ้าโดยใช้เชือกที่ยืมมาจากพ่อค้าทุเรียน เธอให้แน่ใจว่าผู้กระทำผิดทั้งสองไม่สามารถหลบหนีได้ ในขณะที่ชาวบ้านก็ช่วยกันเฝ้าดูและทำให้สถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมจนกว่าเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจจะมาถึง ไม่นานหลังจากรายงานของราตรี รถลาดตระเวนของตำรวจก็มาถึงและหยุดลงตรงจุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่สองคนลงมาอย่างรวดเร็ว และตรวจสอบสถานการณ์ทันที เพื่อให้แน่ใจว่าผู้กระทำผิดทั้งหมดหมดทางสู้ และถูกผูกไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเห็นใบหน้าของสมคิด ท็อป และอันธพาลคนอื่นๆ ตำรวจคนหนึ่งดูตกใจ คุณครับ พวกนี้เป็นเป้าหมายของเรามานานแล้ว ขอบคุณมากครับ คราวหน้าก็ระวังตัวด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่คนนั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความเคารพ ราตรีซึ่งยังคงยืนอยู่ แม้ใบหน้าจะเปื้อนเลือดและร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล ก็เพียงแค่พยักหน้า และยิ้มเล็กน้อย เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำในวันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำ ผู้กระทำผิดถูกควบคุมตัว และนำขึ้นรถลาดตระเวนทันที ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ปรบมือ บางคนบันทึกภาพขณะที่ตำรวจปลอมถูกจับได้ในที่สุด หลายวันต่อมา ราตรีได้รับเชิญอย่างเป็นทางการไปยังสถานีตำรวจ เธอได้รับรางวัลสำหรับการช่วยเหลือตำรวจ ในการจับกุมกลุ่มมิจฉาชีพที่รบกวนชุมชนมานาน รางวัลนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวเป็นสิ่งจำเป็นเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นในวันนั้น นั่นคือการเดินทางสั้นๆของราตรี เมื่อเธอเผชิญหน้ากับการฉ้อโกง การข่มขู่ และต้องต่อสู้กับอันธพาลหลายสิบคนเพียงลำพัง ในที่สุดผู้กระทำผิดทั้งหมดก็ล้มลง และความจริงก็ถูกเปิดเผยต่อหน้าชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ ขอสันติสุขจงมีแด่ท่านผู้อ่านทุกท่าน